สวัสดีค่ะคุณผู้ชมปีนี้มะม่วงดกเป็นอย่างมากออกลูกดกเต็มต้น จากการที่เราเหลือๆขายไม่หมดก็จะมีมะม่วงที่สุกงอมเราอย่าไปทิ้ง เรามาทำประโยชน์ด้วยการทำเป็นปุ๋ยสูตรนี้เราไม่ต้องหมักสามารถทำใช้ได้เลย เราไปชมสูตรง่ายๆกันเลยค่ะ ขั้นแรกเลยเราก็จะเตรียมน้ำมาประมาณ 1 ลิตร และเราก็จะนำมะม่วงสุกมาหั่นผ่าครึ่ง ในมะม่วงสุกก็จะมีวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน B มีธาตุโพแทสเซียมค่อนข้างสูง ก็จะมีประโยชน์ต่อต้นพืชผักเป็นอย่างมากเลยค่ะ แทนที่เราจะไปทิ้งเราก็นำมาทำประโยชน์ด้วยการทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชผักสวนครัว และไม้ผลอื่นๆของเราเลยค่ะ หลังจากที่เราหั่นเสร็จแล้วเราก็จะทำการบี้ขยำให้เขาเนื้อละเอียดแบบนี้เลยค่ะ มะม่วงสุกนั้นนอกจากจะมีประโยชน์ต่อคนแล้วเขาก็ยังจะมีประโยชน์ต่อต้นพืชของเราอีกด้วยค่ะ เราก็จะขยำให้เขาเป็นเนื้อเดียวแบบนี้เลยค่ะ นี่คือหลังจากที่เราขยำเป็นเนื้อเดียวเสร็จแล้ว เราก็จะมาเติมด้วยน้ำซาวข้าวที่เรานำมาจากในครัวค่ะ เราก็นำน้ำซาวข้าวมาเติมประมาณ 500 มล.ค่ะ ต่อมาเราก็มีตัวช่วยเป็นน้ำปลาร้าค่ะ ซึ่งมีวิตามินโปรตีนเยอะมากเลยค่ะ เราก็จะใช้น้ำปลาร้าผสมลงไปอีก 2 ช้อนค่ะ และเราก็จะคนๆส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้สูตรปุ๋ยเร่งด่วน สูตรนี้ไม่ต้องหมักไปบำรุงพืชผักสวนครัวของเรากันแล้วค่ะ สูตรของเราทำง่ายไม่ยุ่งยาก เสร็จแล้วเราก็จะนำมารดที่ต้นพืชผักสวนครัวของเราค่ะ นี่คือต้นโหระพาของเราค่ะ ก็จะช่วยเร่งต้น เร่งการแตกยอด ทำให้ใบเขียว ใบหนา ใบแข็งแรง มีความต้านทานต่อโรคอีกด้วยค่ะ เราก็สามารถนำมารดพืชผักสวนครัวไม่ว่าจะเป็นพืชผักใบ ไม้ผล ไม้ดอกไม้ประดับ รดได้ทุกชนิดเลยค่ะ ก็จะช่วยเร่งการเจริญเติบโต ทำให้ใบเขียวงาม ใบแข็งแรง และมีการติดดอกออกผลที่ดีอีกด้วยค่ะ สูตรปุ๋ยง่ายๆที่เรานำสิ่งที่เราเหลือใช้ ที่เรากินไม่หมดมาทำเป็นปุ๋ย แค่นี้พืชผักไม้ดอกไม้ประดับของเรา ก็จะต้นโตไวเขียวงาม เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ